ครับ วันนี้นักศึกกลับมาอีกแล้วนะครับจะมารายงานข่าวให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ตอนนี้ในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ตอนนี้สำหรับนิวยอร์กนะครับผู้ที่ติดเชื้อจำนวนยอดไปถึงเรา แปดหมื่นสามพัน คนแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะตัวเลขสูงมากๆเลยนะครับ ช่วงสองสามวันนี้ตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อได้กระจายแบบว่าเด้งไปจำนวนถึงประมาณ เก้าพัน ประมาณเก้าจำนวนเมื่อวันเมื่อวันก่อนประมาณ เก้าพัน คน วันนี้ก็เด้งขึ้นมาถึงจำนวนค่อนข้างจะประมาณ เจ็ดพัน คนเลยทีเดียวสำหรับในช่วงสองสามวันนี้ก็ถือว่าตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็จำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยกันนะครับดังนั้นหลายๆคนก็คงได้เห็นกันแล้วเนาะและตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะก็จะมีภาพมาให้ทุกคนได้เห็นกันว่าไปที่ Times Square มาย่าน Area Times Square นะครับก็จะบอกว่าเงียบกว่าที่ทุกคนคิดไว้จริงๆเมื่อสมัยก่อนที่ว่าจำนวนคนจะต้องมีนักท่องเที่ยวมหาศาลนะครับตอนนี้ก็แทบจะเป็นรกร้างเลยทีเดียว แล้วก็รวมทั้งนะครับร้านรวงต่างๆในนิวยอร์กนะครับตอนนี้โรงแรมเลยร้านค้าปกติทั่วไปที่เขาสั่งห้ามปิดนะครับด้วยการที่นโยบายมีการปิดไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะคาดเดาว่าอาจจะมีไม่มากกว่านั้นทำให้ธุรกิจหลายๆธุรกิจด้วยกันโดยเฉพาะโรงแรมนะครับก็จะอยู่ลำบากโดยโดยร้านรวงของที่นิวยอร์กนะครับหรือโรงแรมนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบแบบเป็นกระจกหมดเลย แล้วก็เป็นประตูกระจกเขาก็ใช้วิธีโดยการที่เอาแผ่นไม้มาตอกเลยทีเดียวครับการแผ่นไม้มาตอกเหมือนที่เราเห็นในหนังสยองขวัญนะครับแบบหนังพวกเอเลี่ยนบุกนะครับที่อเมริกาด้วยกันนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะครับตอนนี้ช่วงนี้บางหลายๆร้านรวงหรือโรงแรมก็มีการตอกไม้ปิดหน้าร้านปิดประตูไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ลำบากของทุกคนเลยทีเดียว ช่วงนี้นะครับไปไหนมาไหนก็เห็นจำนวนคนนะครับเขาจะก็มีการปกป้องกันกันมากขึ้นเห็นคนใส่แมสกันมากขึ้นแต่มากขึ้นในที่นี้ก็ยังมีบางคนที่ไม่ใส่อยู่นะครับแล้วก็พร้อมๆกันด้วยนะครับว่าจำนวนตัวเลขตอนนี้เขาวันนี้เขาทำโพลมาแล้วว่าจำนวนคนที่อยู่บ้านนะครับจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ค่อยฟังกันนะครับออกไปข้างนอกซึ่งตอนนี้นะครับทางผู้ว่านะครับของนิวยอร์กเขาได้ออกกฎแล้วครับว่าทีนี้ทางสวนต่างๆสวนเล็กสวนน้อยสวนสาธารณะต่างๆนะครับจะต้องปิดเพราะว่าเขาบอกว่ายังเห็นคนบางคนยังจับกลุ่มกันเป็นก้อนไปออกกำลังกายหรือว่ายังไงนัดเจอกันอยู่ซึ่งเขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเลยทีเดียวตอนนี้ก็จะมีการปิดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาถึงสุดท้ายนะครับผู้ว่านะครับราชการของนิวยอร์กนะครับแอนดรูโคโมนั่นเองเมื่อวานนี้ครับเขาได้ประกาศแล้วนะครับมีการบอกอัปเดตข่าวให้กับทุกคนได้ฟังว่าน้องชายของเขาซึ่งเป็นนักข่าวนะครับในช่อง ซี เอ็น เอ็น ได้ติดนั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับตอนนี้ก็ทุกคนมีสิทธิ์ติดกันหมดตอนนี้น้องชายของเขาก็ได้เฝ้าไข้นะครับดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านใต้ชั้นใต้ดินของบ้านเขานั่นเองในนิวยอร์กนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ฟังกันคิดถึงทุกคนนะครับสู้ๆครับสวัสดีครับ